ส่วนงานนี้ก็เป็นการแข่งขันบาร์เทนเดอร์ชิงแชมป์ประเทศไทย แต่ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อต้องการให้ผู้คนหันมาดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กันหรอกนะคะ แต่จัดขึ้นเพื่อมุ่งยกระดับบาร์เทนเดอร์ของไทยให้เทียบเท่าสากลค่ะ
โชว์ท่วงท่าลีลาการผสมเครื่องดื่มกันอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะ เพื่อหวังคว้าแชมป์สุดยอดบาร์เทนเดอร์ของไทยในการแข่งขันบาคาดี้มาตินีกรังปรี 2005 Thailand Championship และเป็นตัวแทนไปร่วมชิงแชมป์โลกในการแข่งขันบาคาดี้มาตินีกรังปรี 2005 ที่ประเทศอิตาลีในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเหล่าบาร์เทนเดอร์ทั้ง 22 คนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี้ ก็ต้องโชว์ลีลาการผสมเครื่องดื่มสูตรใหม่ที่คิดขึ้นเอง 2 สูตรในเวลา 5 นาทีภายใต้กติกาการให้คะแนนแบบมาตรฐานสากลระดับโลก ที่พิจารณาทั้งท่วงท่าลีลาการนำเสนอ การแต่งกาย บุคลิกภาพ การแสดงออก ความสามารถในการสื่อสาร และการ entertain ผู้ชมด้วย เพื่อมุ่งพัฒนาวงการบาร์เทนเดอร์ของไทยให้ทัดเทียมกับสากลค่ะ ซึ่งบาร์เทนเดอร์ไทยที่สามารถโชว์ลีลาได้ประทับใจ และคิดสูตรเครื่องดื่มค็อกเทลได้ตรงใจถูกปากคณะกรรมการมากที่สุด และคว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศ ประกาศนียบัตร เงินสดและของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทไปครอง พร้อมเป็นตัวแทนบาร์เทนเดอร์ไทยไปแข่งขันระดับโลกที่ประเทศอิตาลี ก็ได้แก่นายขวัญชัยลายน้ำเงิน กับสูตรเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าบาคาดี้ลาติโนและบาคาดี้เลดี้ค่ะ